เจ็ด แหล่งมรดกโลกของไทย แหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ unesco รับรองมีที่ไหนบ้าง แหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมลำดับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาตั้งอยู่ที่เกาะเมืองอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเขตที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ไปทางทิศเหนือ เจ็ดสิบหก กิโลเมตร แหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาครอบคลุมพื้นที่จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ไร่ในเขตเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยายังคงปรากฏร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองของศิลปวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่งดงามและทรงคุณค่า สะท้อนให้รำลึกถึงความสง่างามของปราสาท ราชวังวัดวาอารามป้อมปราการ และบ้านเรือนที่อยู่อาศัยตลอดจนวิถีชีวิตของชาวกรุงศรีอยุธยาในอดีต